เฮ้ย แม่มันหาห้องนานยังวะ โอ้โหสี่สิบกว่าวิแล้ว ไม่มีคนเล่นแล้วไงเนี่ย เออ มาแล้วที ไปบัวไปไปไป โอเค let's go let's go bye let's go bye โหไอ้เคยิงใครไม่โดนเลย
Need backup.
Lost the lead.
Tango down.
We've taken the lead.
ไปไปไหนไปไหนไปไหน
Target down. Grenade!
เฮ้ย
Grenade!
มันเป็นเฮียอะไรชอบมาบนฐาน บนฐานมันมีอะไรวะ
Enemy down.
เฮ้ยอยู่ไหนกันมาแฟน โห สาดหมดแม็กก็ยังไม่โดนเลยโอ้โหมันก็เปลี่ยนลูกนานเกิน โหมีอีกแล้ว มีมึงกับกูเล่นอยู่สองคนไง
Tango down.
U A V online.
Reloading.
Let's go, let's go!
U A V recon ready for deployment.
อยู่ไหนกันเพื่อน
Friendly swarm activated.
Target!
อยู่นี่ไง
I have contact!
ตาย
Enemy down!
มันไปไหนกันหมด บุกมายันฐานแล้ว
Friendly stealth chopper inbound.
เฮ้ย ทำอะไร
Target!
ได้เวลามุดดินหนี
Target down. Changing my enemy down.
Enemy contact.
เฮ้ย ไม่ตายสักตัวเลย
Changing mag.
ตายกูหน่อยเถอะ
U A V recon standing by.
โอ้ โหสุดยอดมาก
Repeat, U A V recon is standing by.
อ่ะ ชนะละ ดี
Just another day. Good job.
คือผมบอกเลยว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าใคร แม่งไม่ตังเหลือจริงๆเนี่ย คือแม่ง เติมไม่คุ้มนะ จริงๆ คือกูเปิดกล่องไอ้เชี่ยเนี่ย ดูดิ สี่สิบสองครั้งอะ คือกูอยากได้ดาบคาตานะ กูยังไม่ได้เลย เนี่ยคือทุกอันเนี้ยมีหมดแล้ว คือคือมีทุกอย่างแล้วเนี่ย มีหมดหมดทุกอย่างแล้ว อันเนี้ยแม่งไม่ออกให้ที คือแม่งออกยากมาก นะ ใครที่จะเติมก็ คิดดูดีๆแล้วกัน มึงก็ไปบ่นเขาไอ้เบียร์ skin ฟรี มันก็มี
Targets in sight.
มึงไปหาเติมเอง ใช่ป่ะ
Lost the lead.
เฮ้ยทำไมยิงไม่โดนเลยวะ
Tied for the lead.
เฮ้ย โอ้โหเปลี่ยนแม็กเป็นวันแล้วเนี่ย
We've taken the lead.
มึงตายให้กูเถอะนะ
Enemy contact!
เออ
Headshot! Contact with enemy! Enemy in sight!
U A V recon ready for deployment.
Enemy down!
Need backup.
Enemy contact!
เฮ้ย นี่แน่ไอ้กระสุนหมดแล้วเพื่อน ออกมาให้ฟันหน่อย โอเคขอบใจมาก
Ready to jam enemy U A V.
นี่ด้วย ไปแล้วนะ บ๊ายบาย มาวนกันเล่นหน่อยก็ได้ ฮัลโหล
Target down!
U A V online. Counter U A V is up. Good work.
Contact with enemy!
โอเค โอเค ขอปืนแล้ว ขอปืนแล้ว ไม่เกลียนมีดแล้ว
Enemy contact!
<laughs>
Target down!
เอามันไปไหนแล้ววะ เฮ้ย
Swarm ready.
เออ
Target! Changing mag! Enemy down!
เออ ตาย let's go let's go
Let's go.
It's too close.
อุ้ย
Fight harder.
บุกเข้ามาขนาดนี้เลยอ่ะ
Lost the lead.
เอ อ มาเด็ มันเข้ามาแล้ว
Tied for the lead.
เออ
Taking the lead.
ตายยากเหลือเกิน
Let's go.
It's too close. Fight harder.
เฮ้ย มาเด็กว่า
Tango down!
เออ
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
เดินออกไปดิ นี่แน
Enemy U A V spotted.
่
Ready to jam enemy U A V.
ตาย เฮ้ย หัวแตก
Cover me! Reloading!
เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ เออ เฮ้ย ข้างหลัง
U A V recon ready for deployment.
เฮ้ย เพื่อนเราตายตรงนั้นครับ
Heads up, enemy U A V.
Let's go. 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 Let's go.
เฮ้ย ไปไหน
Bring it up, squad.
เฮ้ย กระสุนหมด โห มึงก็ไม่ตายหน่อยนะ
Be advised, hostile Predator missile inbound.
เฮ้ย กำลังจะแพ้อะไรวะ งง เออ ไม่ต้องงงแล้ว กูเนี่ยตาตัวท้าย
Let's go.
Defeated. Don't let this happen again.
โหมีกูยิงอยู่คนเดียวเลยยี่สิบสามตัว ยิงแบบเผื่อคนทั้งโลกแล้วเนี่ย โอเค let's go ไปเลยไปรุ่นไป
烟雾弹出。
We've taken the lead.
เฮ้ยสุดยอดว่ะอันนั้นอะไรวะสไนอ่ะโอ้โหสไนจริงด้วย
Fight harder. Lost the lead.
เฮ้ยมันมีสไนด้วยว่าอย่าแค่
Let's go, let's go!
烟雾弹。Sniper!
โหมันแม่นเว้ย
Reloading.
โอ้โหกูจะข้ามยังไงเนี่ยกูเอาคิดซุปเปอร์วีมาข้ามไม่ได้
Changing mag.
Be advised, hostile hunter-killer drone inbound.
Reloading.
มันฆ่าไม่ได้ ไปด้วยกันดีกว่าเอ้ยเพื่อนมันไม่ยิงกันเลยเหรอวะให้กูยิงคนเดียวอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยมันไปไหนกันหมดวะกูไม่เห็นใครเลยเอ้าอ๋อกูปิงไอ้เค
Enemy contact.
ไอ้เคงงเลยปิงอ้าว
Hostile hunter-killer drone.
ยิงมันเลยนะมึง
Enemy down.
คิดว่ามึงเก่งคนเดียวเหรอวะฮะ
Need backup. Let's go.
Contact with enemy. Changing mag.
เออหัวแตกว่ะโอ้โหเพื่อนกูนี่ก็ขยันไปตายจังเลยมึงไปยิงเขาบ้างดี
Enemy contact.
เอามึงจะฟันทำไมวะก็ยิงมันดี
Headshot.
ไม่ได้เก่งอะไรเลยเนี่ย
Enemy SAM detected.
เออ
Hostile Predator missile inbound.
ให้กู ยิงคนเดียวอีกแล้ว
Let's go, let's go!
กูข้างหลัง
Contact with enemy.
Be careful, Semtex!
โหโดนแกตลิง
Need backup!
Sniper down. Reloading.
คือทีมกูนี่มันคนอื่นมันยิงกันไม่เป็นหรือไงวะ
Careful. Enemy swarm activated.
เออเนี่ย
Let's go, let's go!
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูนึกว่าฝั่งตัวเอง กูไม่ได้ยิงเนี่ย โหมึงยิงฟรีนะ
Target down. Sniper!
โอ้โหสไนด้วย ยาวแม่งก็มีสไน
Sniper!
โอ้ มันรอเลยอะ
Boom! Headshot! Enemy contact!
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by.
แพ้
Let's go, let's go!
Priority tasking failure. Return to base.
โอ้โหมึงก็ดูดิไม่ให้แพ้ได้ไงฆ่าไปสิบสองตัวบวกเน็ตหลุดดี อ่าโอเคก็ใครที่หลงเข้ามาดูใหม่ก็ถ้าหากชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคแล้วเจอกันใหม่ part หน้าครับ บาย